มาลองทำชีสเค้กหน้าไหม้ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันกันค่ะ เริ่มด้วยครีมชีสค่ะ อุณหภูมิห้องนะคะ บี้บี้บดๆเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ แบ่งใส่ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ควรใช้น้ำตาลป่นหรือว่าน้ำตาลเบเกอรี่นะ ตามด้วยไข่ ใช้ตะกร้อผสมผสมคนๆกันนะคะ แล้วก็แป้งข้าวโพด ใส่นมสดนะคะ หรือว่าวิปครีม แต่ถ้าเป็นวิปครีมจะอร่อยกว่านะ จากนั้นนะคะเอามากรองค่ะ กรองสองรอบไปเลยเพื่อความเนียน ถ้าไม่มีพิมพ์แบบนี้นะคะ ใช้แก้วชามอะไรก็ได้นะคะ ที่เข้าหม้อทอดไร้น้ำมันได้ รองด้วยกระดาษรองอบของหม้อทอดสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ส่วนผสมที่เรากรองแล้วลงไปแบบนี้นะคะ เกลี่ยหน้าน้องให้เนียนหน่อยนะคะ แล้วก็จับน้องกระแทกสักทีสองที แล้วก็นำน้องไปลงหม้อทอดไร้น้ำมันแบบนี้นะคะ หม้อทอดตัวนี้นะคะเป็นของ xiaomi ก็มีเมนูการทำเค้ก ก็ปรับไปที่เมนูการทำเค้ก แล้วก็กดให้น้องเริ่มอบได้เลยค่ะ พอถึงครึ่งทางน้องก็จะลองให้เรามาดูสิ่งที่เราอบไว้ เช็คสักนิดนึงนะคะ อยากได้เกรียมกว่านี้ก็อบต่ออีกสักนิดนึง และตอนนี้ก็ได้เวลาอันควรที่จะเอาน้องออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ผึ่งให้น้องคลายความเย็นนะคะ จากนั้นก็ไปเข้าตู้เย็นคืนหนึ่งค่ะ ตอนนี้อยากบอกทุกคนว่าน้องหอมมาก แต่ต้องอดใจไว้ พรุ่งนี้มาเจอกัน เกือบอดใจไม่ไหว รอน้องมาคืนหนึ่ง น้องน่าอีทมากทุกคนดู เนื้อน้องคือเป็นแบบนี้เลยเนี่ย นวลเนียนอร่อยละมุนมาก อยากให้ทุกคนไปลองทำกันดูนะคะ ไม่ต้องใช้เครื่องตี ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะเลย เดี๋ยวสูตรจะแปะเอาไว้ให้นะ